สวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาเสนอให้พวกเราเนี่ยท่านที่สนใจนะครับ ที่มีความพร้อมสนใจอยากจะศึกษาด้านการแพทย์แผนไทย นะครับตอนนี้โรงเรียนอาจารย์ก็ได้เปิดรับสมัครนะครับเพื่อให้ผู้คนที่สนใจเข้ามาเรียนและศึกษา วิชาด้านการแพทย์แผนไทย นะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็จะ เป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะท่านที่สนใจก็ รีบมาสมัครนะครับ ทีนี้ก็เป็นการเปิดรับสมัครนะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็สามารถสมัครหรือติดต่ออาจารย์มา ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ธันวาคมศกนี้นะครับ ทีนี้โรงเรียนของ อาจารย์นะครับก็ได้รับการรับรองให้เป็นสถานที่ถ่ายทอดความรู้ ทางด้านการแพทย์แผนไทย โดยใช้โดยได้รับการรับรองในนามของสิริภัจจ์สหคลินิก นะครับ ได้รับการรับรองทั้งสี่สาขาคือสาขาเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทยและการนวดไทย นะครับอันนี้ก็ได้รับรองมาแล้วดังนั้นที่สนใจก็สามารถ มาดูข้อมูลและศึกษา หรือมาลงทะเบียนเรียนได้เลยนะครับ หลักสูตรที่อาจารย์เปิดสอนก็มีทั้งสี่หลักสูตรก็คือหลักสูตรเภสัชกรรมไทย นะครับอันนี้เป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนต้องใช้เวลาเรียนไม่น้อยกว่าสองปีหรือแปดร้อยชั่วโมง นะนี้เภสัชกรรมไทยศึกษาอะไรกันบ้าง นะในเนื้อหาวิชาเภสัชกรรมไทยก็ต้องศึกษาพวกสมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกพืชสัตว์หรือแร่ธาตุวัตถุต่างๆศึกษารสสรรพคุณของสมุนไพร ศึกษาการปรุงยาแผนโบราณ และก็ศึกษากฎหมายหรือพระราชบัญญัติ นะการประกอบโรคศิลป์สถานพยาบาล พระราชบัญญัติและที่สำคัญล่าสุดก็คือที่อาจารย์ลงไม่ได้เขียนไว้นี้ก็คือ พระราชบัญญัติวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยด้วย นะครับต้องใช้เวลาศึกษา ไม่น้อยกว่าสองปีนะครับ ศักดิ์และสิทธิ์ในการประกอบโรคศิลปะ นะครับหรือประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมไทย เมื่อท่านจบหรือสอบได้ก็คือท่านจะต้องสอบผ่าน นะ ข้อสอบของสภาการแพทย์แผนไทยด้วย เมื่อท่านสอบผ่านท่านก็จะได้รับใบอนุญาตเป็นพทจุดพ นะ ศักดิ์และสิทธิ์ที่ท่านจะ ทำได้หรือประกอบวิชาชีพได้ก็คือสามารถ เปิดสถานที่ขายยาแผนโบราณและสมุนไพรได้ ขออนุญาตเปิดสถานที่ผลิตยาแผนโบราณหรือแผนไทยได้ ขออนุญาตเปิดสถานที่นำเข้าสมุนไพรหรือยาแผนโบราณจากต่างประเทศมาได้ นะนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้ อันนี้คือศักดิ์และสิทธิ์ นะครับที่ท่านจะได้รับหลังจากที่ท่านสอบผ่าน นะฮะหลักหลัก ข้อสอบของสภาแพทย์แผนไทย นะครับซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะจัดสอบกันทุกปี นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ขายยาแผนโบราณหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าขายยาแผนไทยก็ได้ นะครับก็เปิดร้านขายยานี้ได้ หรืออาจจะเปิดสถานที่ผลิตยาแผนไทยหรือแผนโบราณ ท่านที่มีกำลังทุน มีกำลังการตลาดมีความรู้ความสามารถ มีความพร้อมหลายๆด้านท่านก็สามารถ สามารถจะเปิดเป็นสถานที่ไม่ว่าจะเป็นรูปของโรงงานหรือสถานที่เล็กๆในการผลิต ยาแผนโบราณหรือแผนไทยจำหน่ายก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถนำ นะยาสมุนไพรหรือยาแผนโบราณจากต่างประเทศนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้อันนี้ก็คือศักดิ์และสิทธิ์ของท่านผู้ที่จบ นะครับด้านการแพทย์แผนไทยสาขาเภสัชกรรมไทยนะครับ แต่นี้มาดู ประเภทเวชกรรมไทยท่านที่ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะศึกษาเภสัชเนี่ยมักก็จะเรียนต่อเรื่องเวชกรรมไทยด้วย หรือคนที่เรียนด้านเวชกรรมไทยก็มักจะเรียนเภสัชไปด้วยเพราะมันจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวเนื่องแล้วก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน นะครับ ในเวชกรรมไทยเนี่ยต้องใช้เวลาศึกษาไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง หรือไม่น้อยกว่าสามปี นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องศึกษาในหลักเวชกรรมไทยก็คือต้องศึกษาองค์ความรู้ นะครับด้านการแพทย์แผนไทย ในรูปแบบของการตรวจวินิจฉัยการบำบัดรักษาโรค ทั้งนี้ก็ด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนั่นเอง ศึกษาศึกษาคัมภีร์โรคต่างๆ สำหรับตำราที่ว่าด้วยการรักษาและการวินิจฉัยโรค ศึกษาการนำยาแผนโบราณ หรือยาสมุนไพรต่างๆตามคัมภีร์หรือตามความรู้ของหมอมาปรุงยาให้คนไข้ ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกับการเรียนเภสัชกรรมไทย นะครับอันนี้ต้องใช้เวลาศึกษาการที่จะเป็นหมอรักษาผู้คนได้ต้องใช้เวลาศึกษาพอสมควร ซึ่งทางสภาก็กำหนดหลักสูตรไว้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงหรือสามปี ศักดิ์และสิทธิ์ของเวชกรรมไทย หมายความว่าถ้าท่านสอบผ่าน นะฮะข้อสอบของสภาแพทย์แผนไทยแล้ว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทย สาขาเวชกรรมไทยแล้วท่านก็จะได้ คำย่อนำหน้าว่าพทจุดวหรือแพทย์แผนไทยเวชกรรมไทยนั่นเอง ท่านก็สามารถเปิดสถานพยาบาลหรือคลินิกแพทย์แผนไทย หรืออาจจะอยู่ในรูปของสถานคลินิกก็ได้ นะครับ ขอเปิดสถานที่ผลิตยาแผนโบราณก็ได้ ขอเปิดสถานที่ขายยาแผนโบราณก็ได้ ขอเปิดสถานที่อนุญาตเปิดสถานที่นำยาแผนโบราณเข้ามาในราชอาณาจักรก็ได้ เพราะท่านมีศักดิ์และสิทธิ์ เหมือนกับเภสัชกรรมไทยเลย แต่ศักดิ์และสิทธิ์ นะ ที่เภสัชกรรมไทยไม่มีก็คือ ท่านสามารถเปิดสถานพยาบาลได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสหคลินิกนะครับสิริพัฒน์สหคลินิก ก็สามารถเปิดรักษาโรคทั่วไป โดย โรคกระดูกโรค ระบบกล้ามเนื้อข้อต่อ ด้วยวิธีการ ใช้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นการนวด การบำบัด การใช้ยาบำบัดสมุนไพรบำบัด นะฮะฤาษีดัดตนหรือความรู้หลากหลายที่อยู่ในด้านการแพทย์แผนไทยมาเปิดสถานพยาบาลหรือเปิดคลินิกเพื่อบริการให้กับประชาชนได้นะครับ ประเภทที่สามคือประเภทการนวดไทย นะครับใครที่สนใจเรื่องการเรียนนวดไทยก็ต้อง ต้องเรียนไม่น้อยกว่าสองปีหรือแปดร้อยชั่วโมง นะครับ หลายท่านก็เรียนนวดเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง นะฮะมาหรืออาจจะเป็นนวดนวด หลักสูตรอื่นๆเข้ามาแต่หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรประกอบวิชาชีพนะครับ หรือเดิมใช้คำว่าประกอบโรคศิลปะนั่นเอง นะครับเป็นสาขาหนึ่งของด้านการแพทย์แผนไทย นี้ในเมื่อท่าน จะศึกษานวดไทยท่านจะศึกษาอะไรกันบ้าง ท่านก็ต้องศึกษาการนวดเพื่อสุขภาพ การนวดบำบัด การนวดรักษา ตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยหรือโบราณของเรา แต่ขณะนี้ก็ต้องศึกษาเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วย ต้องศึกษากายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยา นะครับศึกษาฤาษีดัดตน นะฮะศึกษาเส้นประธานสิบ แล้วก็ยังต้องศึกษาเภสัชกรรมไทยเบื้องต้นเวชกรรมไทยเบื้องต้น ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้อง ศึกษาการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาโรคด้วยวิธีการนวด ศึกษาการนวดรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนวดแบบราชสำนัก การนวดแบบทั่วไปหรือเชลยศักดิ์ นะครับ เมื่อท่านศึกษาใช้เวลาสองปีแล้ว ท่านก็จะขอขึ้นทะเบียนเข้าสอบ เพื่อขอรับใบอนุญาตจากสภาการแพทย์แผนไทย ทางโรงเรียนก็มีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับท่าน นะครับหลังจากนั้นท่านก็ ไปสอบขึ้นทะเบียนเพื่อขอเป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยสาขาการนวดไทย นะครับ เวลาที่ท่านสอบได้แล้วท่านก็จะได้ศักดิ์และสิทธิ์ดังต่อไปนี้ อย่างน้อยใบประกอบวิชาชีพหรือใบประกอบ โรคศิลป์ของท่านด้านการนวดไทยก็จะมีคำว่าพทจุดน ท่านก็จะมีสิทธิ์ในการบำบัดรักษาด้วยการนวดได้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับท่านก็สามารถประกอบวิชาชีพหรือประกอบโรคศิลปะ ในสถานพยาบาล ด้านการนวดไทยด้านแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ ในสหคลินิกในโรงพยาบาล นะครับ ต่างๆได้ และขอเปิดสถานพยาบาลด้านการนวดไทย ได้ด้วยนะครับในอนาคต ก็สนใจก็ ปรึกษาได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ภูมิปัญญาด้านการนวด การปรับ ความสมดุลต่างๆนะเข้ามาช่วยในการดูแลให้บริการผู้ป่วยนะครับ ส่วนประเภทที่สี่ก็คือผดุงครรภ์ไทย อันนี้เป็นหลักสูตรหนึ่งปีหรือสี่ร้อยชั่วโมงครับ นะ ท่านจะศึกษาอะไรบ้างในผดุงครรภ์ไทยในหนึ่งปี <coughs> ก็ศึกษากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา ของเรื่องระบบสืบพันธุ์ ศึกษาการปฏิสนธิการตั้งครรภ์ ทั้งในรูปแบบปกติและผิดปกติ การเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ศึกษาการคลอดปกติ และการคลอดผิดปกติ การดูแลมารดาและทารกก่อนและหลังคลอด ศึกษายาแผนโบราณที่ใช้ในการดูแลมารดาและทารก ก่อนและหลังคลอด ศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับอันนี้ใช้เวลาหนึ่งปีเองนะครับ และล่าสุดท่านก็สามารถถ้าท่านจบแล้วสอบผ่านของสภาแพทย์แผนไทยแล้วท่านก็สามารถเปิดคลินิกด้านผดุงครรภ์ได้ นะครับ ศักดิ์และสิทธิ์ในการประกอบโรคศิลปะหรือวิชาชีพผดุงครรภ์ นะครับ ท่านก็สามารถเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะหรือวิชาชีพผดุงครรภ์ไทยในสถานพยาบาล แพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยประยุกต์หรือสหคลินิก ที่มีแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ ประกอบอยู่ ท่านสามารถประกอบวิชาชีพผดุงครรภ์ไทย เช่นการดูแลมารดาก่อนคลอดหลังคลอดได้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ นะครับ โดยไม่ทำเป็นปกติธุระ หรืออาจจะขอเป็น และที่ล่าสุดก็คือท่านสามารถขออนุญาตเปิดคลินิกด้านผดุงครรภ์ไทยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการดูแล นะผดุงครรภ์ไทยของเรา มีการนั่งทานมีการนวดอบประคบหม้อเกลือ นะครับ มีการ รับประทานยาสมุนไพรช่วยนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจนะครับ มีการนวด การนาบหม้อเกลือ การขัดผิว นะฮะการรักษาให้ร่างกายของสุภาพสตรีนั้นที่หลังคลอดนั้นฟื้นกลับมา ฟื้นฟูกลับมาสู่สภาพปกติให้มากที่สุดนะฮะ อันนี้ท่านก็สามารถลงทะเบียนมอบตัวศิษย์ นะครับกับทางโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทยหรือในนามของสิริภัจจ์สหคลินิก ได้ที่ siripatclinic แอท จีเมล ดอท คอม หรือท่านจะโทรปรึกษาอาจารย์ได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สาม เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สาม เก้า หก สี่ สี่ หรือท่านจะ แอดไลน์มาก็ได้นะครับโดยที่มี ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ประสิทธิ์คงทรัพย์ P R A S I T K O N G S U P ติดกันเลยนะครับ นะก็รีบ นะหลักฐานที่ใช้ในการสมัครก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน รูปถ่ายหนึ่งนิ้ว นะวิชาละสามรูป นะครับ หรือท่านจะแวะชม เว็บของโรงเรียน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สิริพัฒน์ไทยเมดออนไลน์สคูล ดอท คอม ได้ สำหรับท่านที่มีคำถามอะไรท่านก็สามารถติดต่อมาทางอีเมลหรือไลน์ได้ นะครับก็ก็หวังว่าท่านคงจะตัดสินใจ นะเลือกเรียนกับทางสิริภัจจ์สหคลินิกหรือโรงเรียนสิริภัจจ์ การแพทย์แผนไทยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ